สวัสดีค่ะ เอฟ ซี นี่เลย เจ๊วานพาชมหอมแล้วนี่ หอมแดงค่ะนี่ หอมแดง หอมไทยบ้านเรานะคะ ซื้อพันธุ์ เราซื้อพันธุ์มากิโลละสิ่งฝ่า สามร้อยค่ะกิโล ซื้อหัวเราหัวมาแต้มเอา ดูสิคะ สวยและขึ้นเสมอ อันนี้เราจะเก็บเดือนหกนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะแซมด้วยถั่วฝักยาว นี่เห็นหัวเห็นเขาแล้ว เห็นสวยแล้ว ฝนตก ปลูกไว้ฝนตกเมื่อคืนฝนตกทั้งคืน อันนี้คะน้าค่ะ ผักคะน้านะคะ ปีนี้เราลงหอมแดงเยอะหน่อยค่ะ เจ๊ลงหอมแดงเยอะ อันนี้สงสัยใช่ไหมคะ นี่คืออะไรที่เราเอาขวดคลุมไว้ อันนี้บัวหิมะค่ะ ดูสิคะ เรามาดูกัน นี่ค่ะ เห็นต้นแล้วค่ะ นี่นี่นี่บัวหิมะอยู่ในนี้ ทำไมเราต้องคุม เพราะด้านข้างยังมีอากาศเป็นน้ำแข็งนะคะ เจ๊เลยปลูกไว้ในนี้ขึ้นแล้วค่ะ นี่บัวหิมะ นั่น นี่เราส่องให้ดูในขวด ไม่ตายแล้วค่ะ นี่ปีนี้ อันนี้ อันนี้ก็บัวหิมะ ไม่รู้รอดหรือเปล่า รอดค่ะ บัวหิมะทำไงก็ไม่ตาย แต่ว่ามันจะแตกช้าหน่อยนะคะ อากาศที่เป็นน้ำแข็ง เพราะว่ามันมีอันนี้ต้นใหญ่เลย สามต้นอยู่ในอันเดียวกัน นี่เจ๊จะพามาดูของในเฮาส์ พอเดือนสี่ ประมาณเจ๊ว่าจะประมาณกลางเดือนสี่นะคะ เจ๊จะเริ่มลงของแล้ว แต่ผักบุ้งเดือนสี่ก็ลงได้แล้วค่ะ ดูสิคะ นั่น ผักบุ้งเจ๊ชำไว้ค่ะ ต้นใหญ่สวยแล้ว แตกแล้วอยู่ในเฮาส์นี่ อืม ผักบุ้งตะไคร้ เจ๊จะชำไว้แบบนี้หมดเลย ถั่วลิสงค่ะ อันนี้ถั่วพันธุ์ใหญ่นะคะ ถั่วลิสงพันธุ์ใหญ่ประมาณเม็ดเท่านิ้วโป้งเนี่ยนะ ใหญ่มาก อร่อย แล้วก็แพง นี่ค่ะ ดูเลย นี่ อันนี้หอมแดงนะ ปีนี้เราจะลงเยอะเป็นพิเศษเลย ผักชีปีที่แล้ว เราเริ่มเก็บใช้แล้วนะคะ นี่ผักชีปีที่แล้ว ถอน พอถอนเสร็จเราก็จะเอาเมล็ดใส่ไว้ใหม่ ตอนนี้เราจะเอาไว้พันค่ะ เพราะว่าซื้อเขาแพงมาก ที่ประเทศญี่ปุ่นก็มีนะคะ เอาเมล็ดผักชีมาจากประเทศไทยมาจำหน่ายค่ะ นี่หอมแดง อันนี้พันธุ์เก่าพันธุ์ที่เราเก็บไว้เองนะ อันนี้เจ๊หวานเก็บไว้เอง เราถึงมีสิทธิ์ได้เยอะ ถ้าเราไปซื้อเขาทั้งหมดไม่ไหวหรอกค่ะ มันแพง ทางโน้นเราก็ทำไปแล้วตะไคร้เริ่มลงแล้วนะคะ นี่ดูดู ดูสิคะ อันนี้ แฟงฟักแฟง อันนั้นเป็นถั่วฝักยาว เราจะคุมไว้ค่ะ เราจะว่าเพาะเมล็ดจากเฮาใหญ่ แล้วพอ กล้าแข็งแรงเราจะมาคุมไว้เฮาเล็กๆนี่นะคะ ถ้าเราทำไว้อย่างนี้มันไม่ตายค่ะ นี่ มีทุกอย่าง ต้นพริก แล้วเราก็นี่แบ่งไว้มั่งแล้ว อันนี้ถ้าแบ่งไว้อย่างนี้มัน จะรอดง่าย ถ้าเราไม่ได้มีเวลาดูแลนะคะ เราเราจะไปลง ลงหลุมลงหลุม มันจะขึ้นเลยค่ะ นี่มีทั้งแตงไทย มีทั้งมะลิ มีทั้งฟักทอง มีทุกอย่างเลย นี่ขึ้น อันนี้พริก พริกจินดา เนาะ อันนี้ผักปังค่ะ เราเพาะเอง ปีนี้เราเพาะเพาะเอง เราซื้อเขาไม่ไหวนะคะ แพง นี่พริกจินดามะเขือเปราะ และอันนี้กระถิน กระถิน กระถินปีที่แล้วค่ะนี่ มะเขือเปราะพริกเริ่มแตก ค่ะ ปีนี้ นี่คือมันสำปะหลัง มันสำปะหลังเขา ตายเยอะ ทำไว้สองร้อยห้าสิบต้น เหลือ เหลือไม่ถึงร้อยค่ะ ตายไปร้อยกว่าต้น เรา คือเราหัดดูแลกันไป ตายจะหมด อืม อันนี้โหระพาที่เรากินแล้วเราก็เอามาลองมาทำดู ว่าจะติดไหม ก็ลองไปกันแล้วค่ะ อันนี้รู้สึกว่าจะติดแล้ว นี่ทำไว้หลายวัน น่าจะติดนะ ลองดู มันจะได้ออกง่ายๆหน่อย มะลิ ผักแพรว อันนี้คงไม่ติดตาย ถ้าติดมันก็จะแตก มะละกอไม่รอดค่ะ ตายหมดแล้ว คิดว่าจะรอดบ้าง ตายเกลี้ยง คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้ว เจ๊วานจะได้พามาดู เดี๋ยววันนี้จะมีเวลาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ว่าจะพาไปดูซากุระ พบ แปลกๆ ปีนี้อากาศมันแปลกๆนะคะ ใครถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามเจ๊วานด้วยค่ะ เจ๊วานจะพามาดู ดอกไม้ต่างๆ พืชผักที่เอามาจากประเทศไทย เมล็ดมาจากประเทศไทย มาปลูกในประเทศญี่ปุ่นว่าเป็นยังไงมั่งค่ะ ขอบคุณมากค่ะ